ท่องตำนานไปกับอริชัย EP หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ตอน เทวดาเล่นดินสนทนาธรรมกับเฮียบิ๊กเฒ่า ต่อจากคลิปที่แล้ว
เอาข้าวหลามมาให้ผมกินนะท่านบอกว่าอ่าเดี๋ยวก็ดีขึ้น
ร้าน
อ่ะอยู่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีขึ้นประมาณเนี้ย
อืม อืม
และทีนี้พี่สาวผมก็เอาเอาน้ำไปถวายหลวงปู่นะพี่สาวผมพี่สาวคนโตตอนนั้นแกป่วยเป็นมะเร็ง
อืม อืม
หลวงปู่ก็จับแขนพี่สาวผมบิดบิดจนเจ็บอ่ะ
เหรอ
อ่ะ พี่สาวผมก็งงไปถามคุณน้อย
อืม
หลวงปู่บอกว่าเออเนี่ย อ่าคุณน้อยบอกว่าปู่รักษาโรคให้
อ๋อที่ว่าชื่อเจ๊เจ๊ต๋อมเจ๊ต๋อมใช่ไหม
ตั้งแต่ปีตั้งแต่ปีครับเจ๊ต๋อมครับครับครับ
เออ อืม
อ่าตั้งแต่ปีนั้นมา ไม่ไม่ได้กินยาแก้มะเร็งอีกสักเม็ดหนึ่งเท่าทุกวันนี้ก็ยังแข็งแรงดีอยู่
ความจริงที่เหนือปาฏิหาริย์ ในวงการผู้ศรัทธาและลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อริยสงฆ์ผู้อยู่เหนือโลกแห่งวัดไพรพัฒนาจังหวัดศรีสะเกษ ชื่อของเฮียบิ๊กเฒ่าหรือเจ้าของร้านแฮปปี้คาร์ ซึ่งเป็นร้านประดับยนต์ติดตั้งเครื่องเสียงและฟิล์มกรองแสงรถยนต์ นับเป็นชื่อที่ถูกกล่าวขานถึงอยู่เสมอ ในฐานะหนึ่งในคหบดีผู้มีโอกาสได้ปรนนิบัติรับใช้และมีประสบการณ์โดยตรงกับหลวงปู่สวงอย่างใกล้ชิดและน่าอัศจรรย์ใจที่สุดคนหนึ่ง เรื่องราวการมาโปรดของหลวงปู่ที่ร้านแฮปปี้คาร์หลายต่อหลายครั้งได้กลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันต่อมาไม่รู้จบ โดยเฉพาะประเด็นสำคัญที่ท่านได้หยิบยกขึ้นมาถามนั่นคือ หลวงปู่สวงสามารถพูดภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วและชัดเจน ตามคำยืนยันของเฮียบิ๊กเฒ่า ซึ่งเป็นข้อมูลที่แตกต่างไปจากความเข้าใจของคนส่วนใหญ่ที่มักจะได้ยินว่าหลวงปู่พูดเป็นภาษาเขมรหรือที่ลูกศิษย์เรียกว่าภาษาส่วยเท่านั้น บทความนี้จะพาท่านเจาะลึกไปในเรื่องราวของความสัมพันธ์อันน่าศรัทธานี้เพื่อสืบค้นและวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้และความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำบอกเล่าดังกล่าว เฮียบิ๊กเฒ่าศิษย์คฤหัสถ์ผู้มีวาสนาต่อหลวงปู่สวง ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวปาฏิหาริย์เราจำเป็นต้องทำความรู้จักกับเฮียบิ๊กเฒ่าเสียก่อน ท่านเป็นเจ้าของกิจการร้านประดับยนต์ชื่อดังซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในวงการคนรักรถ ท่านเป็นบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริง มีกิจการที่ชัดเจนและเป็นที่นับหน้าถือตาในสังคม การที่เรื่องราวนี้ถูกถ่ายทอดโดยบุคคลที่มีพื้นฐานทางสังคมและธุรกิจที่มั่นคงเช่นนี้ทำให้เรื่องเล่ามีน้ำหนักและน่าเชื่อถือมากกว่าคำบอกเล่าลอยๆ เฮียบิ๊กเฒ่าเป็นผู้หนึ่งที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาและองค์หลวงปู่สวงเป็นอย่างยิ่ง กล่าวกันว่าท่านเป็นผู้ที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีชอบทำบุญทำทานและมีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะได้พบและอุปถากหลวงปู่สักครั้งในชีวิต ซึ่งด้วยบุญวาสนาที่ได้สร้างสมมาก็ได้นำพาให้ท่านได้พบกับประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตและความเชื่อของท่านไปตลอดกาล การมาโปรดณร้านแฮปปี้คาร์เมื่อเทวดามาเยือนถึงที่ เรื่องราวที่เฮียบิ๊กเฒ่าและพยานในเหตุการณ์หลายคนเล่าตรงกันคือ หลวงปู่สวงได้เดินทางมาที่ร้านแฮปปี้คาร์ของท่านหลายครั้ง จากคนขับที่มีชื่อว่านายน้อย การมาของหลวงปู่แต่ละครั้งมักจะเป็นไปอย่างเรียบง่ายและไม่คาดฝัน กล่าวคืออยู่ๆท่านก็มาปรากฏกายขึ้นที่หน้าร้านหรือว่าในร้านเหมือนคนแก่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ในลักษณะที่ลูกศิษย์คุ้นเคยกันดีคือนุ่งห่มเรียบร้อยไม่สวมรองเท้า บางครั้งก็นั่งอยู่บนพื้นเฉยๆโดยที่พนักงานหรือว่าคนที่ไม่รู้จักอาจจะไม่ทราบด้วยซ้ำว่าท่านคืออริยสงฆ์องค์สำคัญ การมาโปรดของหลวงปู่ที่ร้านซึ่งเป็นสถานที่ประกอบธุรกิจทางโลก ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงเมตตาธรรมของหลวงปู่ที่ไม่มีประมาณ ท่านไม่ได้จำกัดการโปรดสัตว์อยู่แค่ในวัดหรือว่าในป่าเขา แต่ยังเมตตามาถึงที่ทำมาหากินของลูกศิษย์เพื่อมาโปรดมาเตือนสติและมาให้กำลังใจถึงที่ มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับการมาของท่านอย่างเช่น ครั้งหนึ่งท่านมานั่งอยู่หน้าร้านเฮียบิ๊กเฒ่าเห็นดังนั้นก็รีบเข้าไปกราบและนิมนต์ท่านเข้ามาในร้าน จัดหาที่นั่งอันสมควรและถวายน้ำดื่มซึ่งหลวงปู่ก็รับเอาไว้ด้วยท่าทีปกติเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้น บทสนทนาที่น่าอัศจรรย์ หลวงปู่พูดไทยเก่งและชัด ประเด็นสำคัญที่สุดที่ท่านสงสัยและเป็นหัวใจของเรื่องราวนี้คือการสนทนาระหว่างหลวงปู่สวงและเฮียบิ๊กเฒ่า ตามคำบอกเล่าที่เฮียบิ๊กเฒ่ายืนยันอย่างหนักแน่นมาโดยตลอดนั้น หลวงปู่สวงได้สนทนากับท่านด้วยภาษาไทยภาคกลางที่ชัดเจนและคล่องแคล่วทุกประการ ไม่ได้พูดติดสำเนียงเขมรหรือว่าพูดเป็นคำๆอย่างที่หลายๆคนเข้าใจ ท่านเล่าว่า หลวงปู่สามารถสื่อสารได้อย่างสมบูรณ์ ถามถึงเรื่องราวต่างๆทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องธุรกิจและให้ข้อคิด คติธรรมต่างๆเป็นภาษาไทยที่เข้าใจง่าย เรื่องนี้สร้างความประหลาดใจและอัศจรรย์ใจแก่เฮียบิ๊กเฒ่าเป็นอย่างมาก เพราะว่าท่านเองก็เคยได้ยินกิตติศัพท์มาก่อนว่าหลวงปู่ไม่พูดไทยหรือว่าพูดก็พูดน้อยมาก แต่ประสบการณ์ตรงที่ท่านได้สัมผัสกลับเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ตัวอย่างบทสนทนาที่มักถูกหยิบยกมาเล่าคือ หลวงปู่มักจะพูดในเชิงทำนายทายทักอนาคตอย่างแม่นยำ แต่ใช้ถ้อยคำที่เรียบง่าย อย่างเช่น อาจจะชี้ไปที่พื้นที่ว่างๆในร้านแล้วก็บอกว่า เดี๋ยวตรงนี้คนจะเยอะ หลังจากนั้นไม่นาน กิจการของเฮียบิ๊กเฒ่าก็ขยายตัว และมีลูกค้ามากมายจริงๆ หรือบางครั้งก็จะเป็นการให้ธรรมะง่ายๆ แต่ลึกซึ้ง เกี่ยวกับการทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต การมีเมตตาต่อลูกน้องและลูกค้า ซึ่งเฮียบิ๊กเฒ่าก็ได้น้อมนำคำสอนเหล่านั้นมาปฏิบัติจนกิจการเจริญรุ่งเรือง แล้วเหตุใดหลวงปู่จึงเลือกพูดไทยกับเฮียบิ๊กเฒ่า คำถามที่ตามมาก็คือ เรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่ และถ้าเป็นจริง เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ในการพิจารณาเรื่องนี้เราต้องมองจากหลายมิติประกอบกัน หนึ่ง มิติแห่งพยานบุคคล เฮียบิ๊กเฒ่าเป็นบุคคลที่มีความน่าเชื่อถือสูงในหมู่ลูกศิษย์ ท่านไม่ได้มีผลประโยชน์ใดๆจากการแต่งเรื่องนี้ขึ้นมา ในทางกลับกัน การเล่าเรื่องนี้เป็นการแบ่งปันประสบการณ์เพื่อเชิดชูบารมีขององค์หลวงปู่ และเพื่อเป็นธรรมทานแก่ผู้ศรัทธา นอกจากนี้ยังมีพยานบุคคลอื่นๆที่อยู่ในเหตุการณ์ซึ่งยืนยันการมาของหลวงปู่ แม้ว่าอาจจะไม่ได้ยินบทสนทนาทั้งหมด แต่ก็ยังยืนยันได้ว่าหลวงปู่และเฮียบิ๊กเฒ่าได้มีการพูดคุยกันจริง สอง มิติแห่งอจินไตยและอภิญญา ในทางพระพุทธศาสนา พระอริยสงฆ์ผู้บรรลุธรรมขั้นสูงและทรงอภิญญาฤทธิ์นั้น สามารถทำในสิ่งที่เหนือความคาดหมายของปุถุชนได้ การสื่อสารด้วยภาษาต่างๆหรือว่าการรู้ใจผู้อื่น เจโตปริยญาณ ถือเป็นหนึ่งในความสามารถที่เป็นไปได้ ดังนั้นการที่หลวงปู่สวงจะสามารถพูดภาษาใดภาษาหนึ่งได้อย่างคล่องแคล่วเมื่อถึงเวลาอันควร จึงไม่ใช่เรื่อง
ขับรถเนี่ยก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหนปู่ก็ไม่รู้ว่าผมอยู่ที่ไหน
อืม
แต่หลวงปู่สวงเนี่ยสามารถชี้คนขับรถมาถึงบ้านผมได้นะครับ
อืม
อ่าหลังจากนั้นก็มาถึงบ้านผมท่านก็ได้เข้าไปนอนในห้องติดฟิล์มกรองแสงนะครับอ่าหลวงปู่สวงให้ผมอุ้มนะครับ
ตอนนั้นน้ำหนัก
ใช่ครับ
น้ำหนักเป็นยังไงฮะ
โอ้ท่านเป็นคนสูงใหญ่นะครับ
ครับ
สูงใหญ่ก็ผมคิดว่าผมจะอุ้มไม่ได้หรอกครับแต่ว่าเวลาอุ้มเนี่ยก็รู้สึกว่าเบานะครับ
อืม
มันมันใจไม่กล้าพูดเลยตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่ผมว่าปู่สวงอธิษฐานจิตให้แน่นอนครั้งที่สามที่สี่ก็มาบางครั้งก็ไม่เข้า
อืม เออ
จอดรถหน้าบ้านก็เอาน้ำไปให้ฉันก็จับแก้วปาทิ้งเอาไว้หน้าบ้านน่ะจนแตกแล้วก็ไฟก็มี
เหรอ
เออมาอีกครั้งก็ช่วงนั้นผมไปส่งของอุบลพอดีอยู่แต่แฟนผมวันนั้นผมไม่อยู่แต่ท่านแวะมาหาผม
อ๋อ เหมือนเป็นการบอกลานะ
ครับครับ ครับครับก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ท่านท่านก็แวะไปที่แบงก์แบงก์กรุงเทพแล้วท่านท่านก็กลับแล้วก็เห็นคนที่มากับท่านก็บอกว่าท่านละสังขารตั้งแต่
อืม
อ่าขากลับไปหาเฮียเฒ่าเออไปหาเฮียเฒ่ามา แล้วก็ขากลับวัดเนี่ยท่านท่านละสังขารแล้วประมาณเนี้ย
อืม อืม
ก็ตอนตอนตอนที่ ท่านก็ไม่ค่อยค่อยจะฉันอะไรแล้วล่ะพักหลังมาสี่ห้าวันหรือ
อืม
เป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนนี่แหละท่านท่านไม่ค่อยจะฉันอะไร ท่านท่านไม่อยากให้มีกากอาหารหรืออะไรติดติดในในร่างของท่านอ่ะประมาณนี้อยากให้ท้องท่านสะอาด
อืม อื ม
ประมาณนี้ไม่ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ตัวนี้
อื ม สรุป เรื่องจริงที่ต้องพิสูจน์ด้วยศรัทธา เมื่อกลับมาสู่คำถามที่ว่า เรื่องราวนี้เป็นความจริงหรือไม่ คำตอบคือ ในทางกายภาพและพยานบุคคล เรื่องเล่านี้ถือว่าเป็นเรื่องจริง ที่ถูกบอกเล่าโดยบุคคลที่มีตัวตนจริง คือเฮียบิ๊กเฒ่า และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในหมู่ศิษยานุศิษย์ของหลวงปู่สวงมาเป็นเวลายาวนาน อย่างไรก็ตาม ในส่วนของเนื้อหาที่เป็นปาฏิหาริย์อย่างเช่น การสนทนาด้วยภาษาไทยที่ชัดเจนนั้น เป็นเรื่องที่อยู่นอกเหนือการพิสูจน์ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทั่วไป มันคือเรื่องของความจริงในระดับของศรัทธาและประสบการณ์ส่วนบุคคล เรื่องราวของหลวงปู่สวงกับเฮียบิ๊กเฒ่าแห่งร้านแฮปปี้คาร์ ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องเล่าปาฏิหาริย์ที่น่าตื่นเต้น แต่ยังแฝงไปด้วยข้อคิดและคติธรรมมากมาย มันสอนให้เรารู้ว่า เมตตาธรรมไม่มีที่สิ้นสุด พระอริยเจ้าผู้ทรงคุณธรรมย่อมมีเมตตาต่อสรรพสัตว์โดยไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าบุคคลนั้นจะอยู่ในสถานะใดประกอบอาชีพอะไร บุญวาสนาเป็นสิ่งที่สร้างได้ การที่เฮียบิ๊กเฒ่ามีโอกาสพิเศษเช่นนี้ ย่อมเป็นผลมาจากบุญกุศล ความศรัทธา และการปฏิบัติดีที่ท่านได้สร้างสมมา ธรรมะอยู่ในทุกหนแห่ง คำสอนของหลวงปู่ที่มอบให้กับเฮียบิ๊กเฒ่านั้นเป็นเรื่องง่ายๆ ที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตและการทำงาน แต่สามารถนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้จริง แสดงให้เห็นว่าธรรมะไม่ได้อยู่แค่ในวัดหรือในตำรา แต่อยู่ในการกระทำของเราทุกคน ดังนั้นเรื่องราวนี้จึงยังคงถูกเล่าขานต่อไปด้วยความศรัทธา เป็นเครื่องยืนยันถึงบารมีอันประมาณไม่ได้ของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน และก็เป็นเครื่องเตือนใจให้พุทธศาสนิกชนมุ่งมั่นในการทำความดี สร้างบุญกุศล เพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่า วันหนึ่งเทวดาอาจจะมาโปรดเราถึงที่ทำงานหรือว่าที่บ้าน เหมือนดังที่เคยเกิดขึ้นแล้วณร้านแฮปปี้คาร์ก็เป็นได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ